สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูนะคะว่าวันนี้เปรี้ยวจะทำอะไรไปทานอาหารเที่ยงที่ร้านนะคะ วันนี้แฟนเปรี้ยวติดประชุม เปรี้ยวเลยต้องทำอาหารไปทานเองที่ร้านนะคะ นี่เปรี้ยวทำไข่ดาวก่อนเลย แล้วก็มาเตรียมทำอาหารต่อค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ เปรี้ยวก็ใส่ กระเทียมลงไปนิดหน่อยนะคะ วันนี้เปรี้ยวใช้กระเทียมสับนะคะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมสับลงไปนิดหน่อย แล้วเปรี้ยวก็ผัดเลยค่ะ ใส่เนื้อสัตว์หรือว่า กุ้งหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบใส่ไปเลย ชอบใครชอบมันนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคะ วันนี้เปรี้ยวจะเตรียมอาหารไปทานที่ทำงานนะคะ เพราะว่า แฟนไม่สะดวกมารับทานมาทานข้าวที่บ้านนะคะ เสร็จแล้วพอเราผัดเนื้อเสร็จแล้วนะคะ เปรี้ยวก็จะใส่นี่เลยค่ะของเปรี้ยวมีฟักทอง แล้วก็พุ่มปะพุ่มปะฟักทองนะคะ morot ก็คือแครอทนะคะ แล้วก็ sötpotatis เปรี้ยวก็จะหั่นเป็นอันชิ้นพอคำนะคะ sötpotatis คือมันมันแก้วหัวมันนะคะ เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ sötpotatis แล้วก็จะมีปาปริก้าค่ะ แล้วก็จะมี ผักเคลนะคะ grönkål แล้วก็มี ผักพริกหยวกเปปเปอโรนี่ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ sallatlök แล้วก็มี ingefära ingefära นี่คือขิงนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเปรี้ยวพูดผิดอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ บางทีมันก็ลืมอะค่ะ นี่นะคะ เปรี้ยวก็ใส่ผักพวกนี้ลงไปก่อนเลย เพราะว่ามันใช้เวลาในการ steka ค่ะ อืม แล้วเปรี้ยวก็ใส่ของพวกนี้ลงไปเลยนะคะ พริกหยวก อ่า อืม แล้วก็นี่จ้ะ แล้วก็คั่ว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  ก็ผัดผัดนะคะ เปรี้ยวก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆไปดัดแปลงเอานะคะ ใครชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ชอบไม่เหมือนกัน เปรี้ยวก็จะทาน ในลักษณะแบบนี้เพราะว่า เปรี้ยวทานได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเปรี้ยวก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้ผักสุกนะคะ อืม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ใช้น้ำนิดหน่อย เอ่อ เดี๋ยวก็ปิดฝาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ผักสุกง่ายๆก่อนนะคะ แล้วก็ต้มไปสัก สามนาทีถึงห้านาทีนะคะ อืม ผักเริ่มสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ผัก ส่วนที่เหลือสุกแล้วใช่ไหม เราก็ใส่พวกนี้ลงไปเลย อืม เติมน้ำเล็กน้อย อืม แล้วเปรี้ยวก็ใส่ เอ่อ ซอสตัวนี้นะคะ หรือใครจะใช้ซอสน้ำมันหอยก็ได้นะคะ ของเปรี้ยวมีซอสตัวนี้อยู่พอดี ก็เลยใส่ซอสตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปประมาณ หนึ่งช้อน หรือว่าแล้วแต่ความเค็มที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดค่ะ อืม คนให้เข้ากันนะคะ สุกแล้ว นี่ค่ะ ข้าวดำนะคะ เปรี้ยวใช้ข้าวดำนะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ แล้วเปรี้ยวก็ใส่พริกไทยลงไปเพื่อปิดเตาเลยนะคะ เพราะว่า เปรี้ยวจะใส่พริกไทยดำลงไปนะคะ อืม เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเปรี้ยวก็ใส่พริกไทยดำดำลงไปนิดหน่อยนะคะ เอาที่เราชอบเลย เสร็จแล้วเปรี้ยวก็ตักใส่หม้อหุงข้าวน้อยของเปรี้ยวนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ อาหารของเปรี้ยวง่ายมากนะคะ แล้วก็เปรี้ยวก็มีไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวผสมเลยค่ะ ไข่ดาวโปะข้างบนเลย นี่แหละค่ะ อาหารเที่ยงของเปรี้ยว เพราะตอนที่เปรี้ยวไปทำงานใช่ไหมคะ เดี๋ยวเปรี้ยวก็ต้องใช้หม้อข้าวน้อยหุงอีกทีนึง ไม่งั้นข้าวมันจะเละจนเกินไปอะค่ะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ แล้วเปรี้ยวก็ใส่ไข่ดาวลงไปข้างบนเลยค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ น่าทานนะคะ สวัสดีค่ะ